ทดสอบคุณภาพก่อนจัดส่งคุณรักนะครับ จังหวัดนนทบุรี สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ ทดสอบคุณภาพก่อนจัดส่งคุณรักนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สั่งเป็นค้างคาวมาหนึ่งตัวนะครับ ลายกราฟิกและธงนะครับ ตัวนี้ต้องไปทดสอบภาคสนามนะครับ เลขการทดสอบ เอช หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจัดส่งกันเลยครับ เอช หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ค้างคาวมาในรุ่น Stalker ความหนา สอง มิลลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าเท่ๆตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งป้าย ปุ๊บ สวยงามครับมาแล้ว สวยงาม ครับ มาแล้ว รอบเดียวพอนะครับ เดี๋ยวสินค้าเป็นรอยนะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ ผ่านครับ